Okay. Okay. Yeah.
สูตรยาวิเศษ ยาโบราณ ยาแก้ลม บ้าหมู หรือว่าลมชัก สูตรยานี้เป็นสูตรยาที่บอกไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ใครที่เป็นโรคบ้าหมู หรือว่าโรคลมชักนั้น เดี๋ยวเป็นๆให้หายครับ หมอก็รักษาไม่หายครับ โรคแบบนี้นะครับ ต้องสูตรยาโบราณเท่านั้นครับ ยาสูตรนี้เป็นสูตรเด็ด สูตรหวงห้ามนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้หวงห้ามนะครับ เพื่อเผยแผ่วิทยาทานสำหรับคนที่อยากจะหายเท่านั้นนะครับ ยาแก้ลมบ้าหมูหรือว่าโรคลมชักนี้นะครับ ท่านให้เอาหัวใจหมูสดนะครับ ต้องไปซื้อตามร้านขาย ต้องไปซื้อตามร้านที่เขาขายหมูนะครับ ตัวยาที่สองก็จิงจูนะครับ จิงจูนี่เป็นยาจีนนะครับ ให้เอาหนักสองหุ่น ไปซื้อได้ครับ ตามร้านขายยาจีนมีขายครับ บอกเขา ตัวยาตัวที่สามก็พริกไทยครับ เอาเจ็ดเม็ดครับ เอาเจ็ดเม็ดเท่านั้นนะครับ ตัวยาตัวที่สี่ก็กระเทียมนะครับ กระเทียมนี่ให้เอาเจ็ดกลีบนะครับผม แล้วก็ตัวยาตัวที่ห้านะครับ เกลือเจ็ดเม็ดก็คือเกลือทะเลนะครับผม เอาเจ็ดเม็ด ตัวยาตัวที่หกก็คือทองคำเปลวนะครับ ทองคำเปลวนี่เอาเอาสามแผ่นนะครับ วิธีปรุงยารับประทาน ให้เราผ่าหัวใจหมูครับ ก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่อยผ่าก็แล้วกันนะครับ ทำความสะอาดให้ดี แล้วก็ผ่าหัวใจหมูแล้วก็เอาทองคำเปลวนะครับ ปิดลงที่หัวใจหมูในด้านในที่เราผ่านั่นนะครับ และเอาเครื่องยาที่เราเตรียมไว้นะครับ เครื่องยานั้นเราต้องตำให้พอแหลกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ทุกอย่างใส่ลงไปในหัวใจหมูครับ ยกเว้นยาตัวนี้ไม่ต้องใส่ครับ คือจิ้งจูครับ ตัวยาจิ้งจูนี่คือไม่ใส่นะครับ นอกนั้นใส่ให้หมด พอเสร็จแล้วก็เอาจิ้งจูนี่นะครับ ทาข้างนอกหัวใจหมูครับ แล้วก็เอาหัวใจหมูนั้นนะครับ ไปตุ๋นหรือไปต้มให้สุกครับ แล้วก็ให้คนไข้กินกินหนเดียวนะครับ ให้คนไข้นี่กินหนเดียวให้หมด เช่นผู้ป่วยเกิดวันจันทร์ก็ต้องให้กินวันจันทร์นะครับ เกิดวันอังคารให้กินวันอังคาร เกิดวันศุกร์ให้กินวันศุกร์ เกิดวันไหนให้กินวันนั้นทีเดียวให้หมดครับ รับรองอาการป่วยอาการโรคบ้าหมูลมชักนี้จะหายไปสิ้นกาลนานทีเดียวครับ สูตรยานี้ฝากไว้เป็นวิทยาทานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
Okay. Okay. Yeah.